ครับท่าน <coughs> ประธาน ที่เคารพครับผมศักดิ์ไทยสุกิจบวรครับ กรรมาธิการการศึกษานะฮะแล้วก็ เป็นประธานอนุ กรรมการกรรมาธิการอาชีวศึกษานะครับ ก่อนอื่นต้องขอ ขอบคุณนะฮะที่ จากการศึกษา รายงานความคืบหน้านะฮะของท่านคณะกรรมการติดตามผลการปฏิรูปประเทศ ตั้งแต่ฉบับแรก จนถึงฉบับปัจจุบันนะฮะ พบว่า เริ่มปรากฏ มีการ เอาจริงเอาจังกับการศึกษาใน ในส่วนของอาชีวศึกษาชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมจึง ได้ศึกษาวิเคราะห์จาก เอกสารนะฮะในข้อที่สี่ในเรื่องของการ ปฏิรูป กิจกรรมปฏิรูป นะกิจกรรมปฏิรูปในข้อที่สี่ที่กล่าวว่าการอาชีวศึกษา ระบบทวิภาคีและระบบอื่นๆนะที่เน้นการ ปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ นำไปสู่การจ้างงานและการสร้างงาน ซึ่งเป็น เป็นสิ่งที่ คิดในสิ่งที่ถูกต้องนะแต่ควรจะต้องพูด พูดเรื่องเหล่านี้ มานานแล้ว นะครับเพราะนั้นถ้าจะทำอย่างจริงจังเนี่ยนะซึ่งชาวอาชีวศึกษาเขาก็ดำเนินการมา ตลอดในเรื่องเหล่านี้นะ แต่ปัญหาอุปสรรคนั้นเท่าที่เป็นเท่าที่ได้ศึกษาแล้วก็ วิเคราะห์จากพระราชบัญญัติอาชีวศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น พบปัญหาหลายประเด็นที่จำเป็นจะต้องมีการ แก้ปัญหาควบคู่กันไป นะฮะ มิฉะนั้นแล้ว กิจกรรมปฏิรูปตัวนี้กิจกรรมนี้อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จนะหรือเป็นปัญหาต่อเนื่องระยะยาว นะ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตนะครับที่ ควรจะต้องนำมาพิจารณาก็คือ ครูอาจารย์ผู้สอน และอาจารย์นิเทศฝึกประสบการณ์ต่างๆนั้นในสถานประกอบการเนี่ยมีไม่เพียงพอประเด็นแรกเลย นะครับ จากการศึกษาพบว่า วิทยาลัยเทคนิคหรือสถาบันอาชีวะนะ ต้องจ้างอาจารย์ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกแห่งครับ อาจารย์ อัตราจ้างเนี่ยนะแสดงว่ารัฐเองซึ่งมี มีนโยบายในเรื่องของ การที่จะบรรจุอาจารย์เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อย อัตราเนี่ยเป็นปัญหาแล้ว นะครับเพราะนั้นสถาบันต้องจ้าง ผู้สอนเพิ่มเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยฮะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ งบประมาณส่วนนี้แทนที่จะเป็นงบประมาณที่จะให้เด็กได้ฝึกประสบการณ์ กลับต้องมาจ้างอาจารย์นะฮะนี่คือปัญหาจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาวิกฤตที่จะต้องดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับอันนี้คือปัญหาประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับแหล่งฝึกงาน ในสถานประกอบการทั้งหลายนั้น พบว่าไม่เพียงพอนะ ได้รับความร่วมมือไม่มาก <coughs> ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากว่า ความชัดเจนของการฝึกประสบการณ์เนี่ยนะ เราต้องยอมรับว่า สถานประกอบการนั้นเขาน่าจะต้อง ได้ประโยชน์และก็เห็นคุณค่าของการฝึกงานที่จะ พัฒนากำลังคนเพื่อเพื่อ แรงงานในอนาคตของเขานะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในพรบพรบอาชีวศึกษานั้น เขาได้ระบุไว้ ค่อนข้างชัดนะครับว่า สถานประกอบการเหล่านี้เขาน่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีในส่วนของการฝึกประสบการณ์เนี่ยนะ ซึ่งขณะนี้ ข้อบังคับหรือ ในปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่ปรากฏนะครับเพราะนั้น การร่วมมือในการที่จะฝึกประสบการณ์เนี่ยก็เลยยังไม่ครอบคลุมนะครับอันนี้ก็ต้องฝากเป็นประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สามนั้นจะพบว่า สาขาที่ผลิตนั้นไม่ไม่ตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ หรือบางครั้งผู้ ผู้สำเร็จการศึกษายังขาดสมรรถนะ ที่สถานประกอบการต้องการ ตรงนี้เป็นสิ่งที่จะต้องมีการ ศึกษาและวิเคราะห์อย่างจริงจังนะครับอันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับประเด็นที่สองด้วย นั่นคือสถานประกอบการทั้งหลายเนี่ยท่านต้องให้ความร่วมมือนะฮะอย่างจริงจังในเรื่องนี้นะครับ ประเด็นที่สี่ครับ เราพบว่า หลักสูตรและรูปแบบการจัดการเรียนการการเรียนรู้นั้นยังติดอยู่ในกับดักของ อยู่กับค่านิยมเดิมนั่นคือ เน้น การเน้นวิชาการจนขาดประสบการณ์จากการฝึกปฏิบัติเพียงพอ นั่นคือหลักสูตรยังเน้นวิชาการมากไป นะ จะต้องเน้นปฏิบัติการ จริงๆแล้วสัดส่วนของวิชาการกับปฏิบัติการเนี่ย ในระดับอาชีวศึกษานั้นน่าจะต้องเน้นปฏิบัติการเนี่ยเป็นสัดส่วนสูงกว่าวิชาการ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องมีการ ปฏิรูปในเรื่องเหล่านี้นะอย่างจริงจังเช่นกันนะครับ ประเด็นที่ห้า ท่านประธาน การศึกษาของผมได้พูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของเอกภาพเชิงนโยบายหลากหลายในการปฏิบัติ นะไม่ได้มีการจัดการอย่างเหมาะสมและต่อเนื่องอันนี้ระบุไว้ในพรบอาชีวศึกษาเลยนะฮะในมาตราที่สิบนะครับวงเล็บหนึ่งเนี่ย ทำให้เกิดปัญหาการบริหาร การบริหารงานวิชาการงบประมาณบุคลากรหรือ การบริหารทั่วไปเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาสำคัญที่ขาดการกระจายอำนาจลงมาอย่างจริงจังนะครับ ประเด็นที่หกครับ กฎระเบียบข้อบังคับ ซึ่งเป็นกฎหมายลำดับรอง ในพรบการอาชีวศึกษานั้นยังไม่ครอบคลุมนะครับโดยเฉพาะ กฎระเบียบว่าด้วยเรื่องของการบริหารงานบุคคลเนี่ยจะพบว่า ยังไม่ไม่เอื้อหรือไม่เหมาะสมกับการจัดการศึกษาอาชีวศึกษานะครับตรงนี้จะต้องมีการ <coughs> ดำเนินการอย่างจริงจัง แต่กฎระเบียบข้อนี้ ประมาณสิบปีผ่านมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏ นะได้ดำเนินการนะครับ ประเด็นที่เจ็ดครับ ที่กล่าวไปแล้วนะครับขาดการกระจายอำนาจการบริหาร ของสอสสอสนี่คือสำนักงานอาชีวศึกษานะ มาในส่วนของ ของอะไรฮะของสถาบันอาชีวศึกษาทั่วประเทศยังไม่กระจายลงไปอย่างเหมาะสม จึงทำให้การส่งต่อนโยบาย ล้มเหลว ทั้งในระดับมหาภาคและจุลภาค นะครับอันนี้ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่ง นะครับผมมีข้อสังเกตว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องการกระจายอำนาจ เป็นจุดอ่อนที่สำคัญเลยนะฮะ ต้องปฏิรูปอย่างจริงจังเรื่องเหล่านี้นะครับ ประเด็นที่แปดครับ ประเด็นที่แปดนั้นขาดการจัดระบบการส่งเสริม การจัดการอาชีวศึกษาเพื่อการปลูกฝังค่านิยม และเน้นการตอบสนองความถนัด ความต้องการโดยธรรมชาติของเยาวชน อย่างเหมาะสมกับบริบทที่เปลี่ยนไป นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการ ส่งเสริมเรื่องการจัดอาชีวศึกษาอย่างจริงจังนะครับ เจ้าหน้าที่ครับขอเลื่อนไปแผ่นสุดท้ายเลยนะ เพราะเนื่องจากผมเตรียมมามากเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ สุดท้ายเลยฮะสุดท้าย ผมจะเน้นเรื่องของการ ส่งเสริมครับ ย้อนย้อนกลับไปทีนิดนึงนะ การส่งเสริม การจัดระบบการส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาเพื่อ การปรับเปลี่ยนค่านิยมและเน้นความถนัดอย่างเหมาะสมตั้งแต่เยาว์วัย ยุคนี้ปัจจุบันนี้และอนาคตครับเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพเนี่ย นะเป็น เป็นหัวใจหลักในการพัฒนาประเทศแล้ว เราต้องทำอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นควรจะต้องมีการเตรียม เตรียมสร้างประสบการณ์ชีวิตด้านอาชีพกับเยาวชน นะที่มีความจำเป็น นะในยุคโควิดเนี่ยและอนาคตเนี่ยนะเพื่อให้เยาวชนเป็นบุคคลที่มีความพร้อม ทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ที่มีคุณภาพของประเทศนะครับภาพต่อไปครับ เราจะปฏิรูปอย่างไรล่ะ ในส่วนนี้ นั่นคือแผนการศึกษาชาติ ที่ทำเป็นแผนผังเนี่ย จะพบว่าถ้าคนอายุรุ่นเดียวกับผมเนี่ยจะเคยเห็นนะ สมัยแรกๆเนี่ยเราจะทำอย่างเงี้ยแผนผังในการจัดการศึกษาเนี่ยนะฮะ ยุคนี้เนี่ยหายไปหายไปเนี่ยประมาณยี่สิบปีแล้ว นะครับ แผนผังในการพัฒนาการศึกษาชาติในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย จะต้อง เน้นย้ำว่า ต่อไปนี้เรื่องของการ ปฏิรูปอาชีวะเนี่ยจะต้องให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของอาชีพ ตั้งแต่เยาว์วัย นะตั้งแต่ประถมต้นเลย นะเรียนรู้เรื่องอาชีพแล้ว พอเริ่มประถมเริ่มมัธยมต้นเนี่ยเด็กควรจะต้องฝึกทักษะอาชีพเบื้องต้นแล้ว นะ จากนั้นก็ต่อในระดับปวช ปวสปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษาถ้ามีความจำเป็นสำหรับเด็กบางกลุ่มนะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยน่าจะมีโครงการ นะโครงการที่จะ ปรับค่านิยมเหล่านี้นะ และฝึกให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของอาชีพตั้งแต่เล็กเนี่ย เช่น อาจจะเป็นโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งเตรียมหนึ่งการหนึ่งตำบลหนึ่งเตรียมอาชีวะ นะหนึ่งตำบลอาจจะมีโรงที่จะเตรียมเรื่องอาชีวะอย่างจริงจังนะ หรือหนึ่งอำเภอสองเตรียมอาชีวะก็แล้วแต่นะ ถ้าทำงี้ได้ แต่ละปีเราจะมีนักศึกษาเตรียมอาชีวะเนี่ย สามถึงสี่หมื่นคน นะครับถ้าทำได้ระยะยาวนะเราจะมีเด็กที่จะมุ่งสายอาชีวะโดยตรงเนี่ยชัดเจนขึ้นเพราะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ จะต้องมีการปฏิรูปให้เห็นอย่างจริงจัง นะครับไม่ไม่ควรจะให้เด็กเรียน มัธยมปลายแล้ว เขาเคว้งคว้างว่าไม่รู้จะไปไหนอะนะก่อนจะเรียนมัธยมปลายเนี่ยเขาควรจะ
ครับ ท่านเกินเวลามาหกนาทีแล้วนะครับสรุปได้นะครับ
นะ หาทิศทางในการที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยอย่างจริงจังโดยเฉพาะเรื่องอาชีพนะขอบคุณครับผมขออนุญาตเกินเวลานิดหน่อยนะขอบคุณท่านมากครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ศักดิ์ไทยสุรกิจบวรนะครับเป็นประโยชน์นะครับ